สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักมากๆนะคะ ที่มาแชร์เรื่องราวความรัก แล้วก็ความรู้สึกของทุกๆคนให้ได้รับทราบกันนะคะ แล้วก็การทำ time stamp ให้ด้วยนะคะ น้องๆน่ารักมากจริงๆนะ เช้าวันนี้นะคะ มากับเสียงฝนโปรยปรายอีกแล้วนะคะ อากาศดีมากๆเลยจริงๆนะคะ กับ topic ของเราที่ว่าเช้านี้เขารู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะ สามภาพให้เลือกไพ่ Oracle Card นะคะ Good Dreams นะคะ สับแล้วก็สุ่มวางให้เรียบร้อย เปิดออกมาโฟกัสที่ภาพเลย ภาพที่หนึ่ง Passion ค่ะ ภาพที่สอง Happiness ภาพที่สาม Imagination ค่ะ ทำสมาธิให้นิ่งนะคะ ดึงดูดที่ภาพใดเลือกภาพนั้น เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนค่ะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ กับ topic ของเรานะ เช้านี้เขารู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทาโรต์สื่อถึงคนกองที่หนึ่งค่ะ เรามาส่อง energy เขาดีกว่านะคะ เช้าๆแบบนี้นะ เจ็ดเหรียญนะคะ ยังรู้สึกเหมือนเดิมค่ะ การทำงานเหมือนเดิม อะไรเดิมๆนะคะ ความมั่นคง การรอคอย อ่า การเก็บเกี่ยวนะคะ การประมวลผลในเรื่องของสถานการณ์ต่างๆนะคะ การเฝ้าดู เฝ้ามองโอกาสนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ ขยันทำงานมีความอดทนนะคะ ยังคงนิ่งอยู่เลยนะคะ เขารู้สึกว่าคุณนิ่งมากนะคะ เขารู้สึกว่าคุณนิ่งมากๆจริงๆ แล้วก็ เขาเฝ้าเฝ้าดูคุณอยู่นะคะ เฝ้าส่องเฝ้ามองคุณอยู่ ดูถึงในเรื่องของสถานการณ์ต่างๆนะคะ ที่ที่จะเป็นอย่างไรนะคะ คอยสังเกตการณ์นะคะ ดูคุณ <laughs> แล้วก็เพราะว่าคุณนิ่งมากจริงๆ บางทีเขาก็ รู้สึกว่าทำอะไรไม่ถูกนะคะ ความนิ่งของคุณนะ หรือต่างคนต่างนิ่งนะคะ แต่ถ้าตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาก็รู้สึกว่าคุณนิ่งมากนะคะ The Sun เขารู้สึกอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ การ การรอคอยนะคะ การคิดบางสิ่งบางอย่าง การจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของอนาคต การเริ่มต้นในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ความรู้สึกก่อเกิดใหม่บางสิ่งบางอย่างที่เขาจะจัดการนะคะ มาดูซิ อะไรอีก อืม Six of Pentacles คนคนนี้เป็นคนที่จิตใจดีมากๆเลยใช่ไหมคะ น่ารัก อบอุ่นจิตใจดีเป็นผู้ใหญ่จิตใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ เป็นผู้ให้ ให้อย่างไม่หวังผลตอบแทนนะคะ อาจจะชอบทำบุญชอบอะไรก็ได้ เป็นผู้บริหารก็ได้ค่ะ เป็นผู้นำก็ได้ มีบริวาร มีอะไรเยอะแยะอย่างมากมาย เขาอยากเข้ามาดูแลคุณนะนะคะ หน้าไพ่ เขารู้สึกอยากที่จะเข้ามาดูแล support คุณ ช่วยเหลือคุณ อยากมาเป็นผู้ให้กับคุณนะคะ The High Priestess ค่ะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหามากๆเลยจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีพลังงาน มีแรงดึงดูดบางสิ่งบางอย่างนะคะ ทำให้เขารู้สึกว่าอยากที่จะเข้าใกล้คุณมากๆเหลือเกินนะคะ คุณทรงเสน่ห์มากๆเลย แล้วคุณก็มีเซนส์มีสัมผัสได้ดี หรือเขาจะมีเซนส์มีสัมผัสได้ดี สามารถสื่อหรือว่าสัมผัสอะไรกันได้บางทีนะคะ รู้สึกอะไรแปลกๆ ภายในจิตใจระหว่างกันนะ เขารู้สึกว่าเขาสับสนในตัวคุณเหมือนกันนะคะ สับสนในตัวคุณ การกระทำหรือว่าความคิดบางสิ่งบางอย่างนะคะ The High Priestess คุณเป็นคนที่ลึกลับน่าค้นหามากนะคะ ดูดีมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ เป็นคนที่เก่งนะคะ เด็ดเดี่ยวและเข้มแข็ง The Tower นะคะ The Tower อะไรที่มันกระทันหัน The Tower อะไรที่มันกระทันหัน เดี๋ยวขอขยาย The Tower สินะคะ ทำไมต้องเป็น The Tower คะอืม หนึ่งถ้วยการเริ่มต้นใหม่อย่างกระทันหัน อะไรที่มันรวดเร็วนะคะ อืม ถ้าคุณเป็นคนที่ลึกลับน่าค้นหาแล้วก็นิ่งๆแล้ว ในใจคุณอาจจะเป็นคนคนที่ใจร้อนมากก็ได้นะคะ แต่มันจะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ เริ่มต้นใหม่แบบกระทันหัน เลยนะคะ แบบรวดเร็ว แล้วก็ passion ของความคิดถึงการเริ่มต้นอยู่ตรงนี้ การเข้ามาดูแลนะคะ การเดินหน้าต่อในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ แบบ รวดเร็วกระทันหัน นะคะ คุณอาจจะสัมผัสหรือว่ารู้สึกได้ก็ได้นะคะ บางที เขาอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณอย่างกระทันหันเลยนะคะ อย่างที่แบบเป็นอะไรที่มันร้อนรุ่มอยู่ภายในหัวใจนะคะ ที่เป็น power ที่ระเบิดออกมา เป็นความ ร้อนแรงอยู่ภายในหัวใจของเขาที่อยากจะ support ดูแลคุณอะไรบางสิ่งบางอย่าง การเริ่มต้นในเรื่องของความสัมพันธ์ justice นะคะ การเข้ามา ให้ความสัมพันธ์แบบเท่าเทียมกัน นะคะ ถ้า ก่อนหน้านี้ใครคนใดคนหนึ่งมีเรื่องราวปัญหาการที่ต้องนิ่งกันไปที่อะไรกันไปไม่ยุติธรรมเท่าเทียมกัน ก็อยากที่จะให้เริ่มต้นใหม่แบบยุติธรรมแล้วก็เท่าเทียมกันนะคะ แต่ถ้า คุณสองคน แค่มีปัญหากันหรือว่าอะไรหรือว่าเขามี power ที่สูงกว่านะคะ เขาก็อยากให้ความรักของเราหรือใครคนใดคนหนึ่งมี power ที่สูงกว่า เขาก็อยากให้ความการเริ่มต้นในเรื่องความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ไปต่อแบบเท่าเทียมกันยุติธรรมซึ่งกันและกันนะคะ ให้มันมีอะไรที่แบบ ซื่อสัตย์ต่อกันนะคะ ดูแลซึ่งกันและกันได้ไม่มีใครมากไม่มีใครน้อยอะไรแบบนี้เท่าเทียมแล้วก็ยุติธรรมทั้งสองฝ่ายนะคะ มันถึงจะ ไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ได้นะคะ เพราะฉะนั้น เช้านี้เขารู้สึกนะคะกับคุณอย่างไรคือการได้ เฝ้ามองคุณแล้วก็รู้สึกว่าคุณนิ่งมาก เขาอยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่กับคุณนะคะ แล้วก็อยากที่จะเข้ามาดูแลเข้ามาเป็นผู้ให้นะคะ ถ้าก่อนอันนี้ ใครคนใดคนหนึ่งเป็นผู้ให้มากกว่านะคะ เขาอยากมาเป็นผู้ดูแลและเป็นผู้ให้กับคุณการเริ่มต้นใหม่ การได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์แบบ อะไรที่มันกระทันหันหรือว่ารวดเร็วนะคะ การพัฒนาความสัมพันธ์ไปอย่างรวดเร็วเลยนะคะ ก็ประมาณนี้เขาอยากที่จะทำแบบนั้นนะคะ รู้สึกแบบนั้นกับคุณ บางทีก็ไม่อยากรอ แต่มันก็ต้องรอให้ให้วันเวลาแล้วเป็นไป passion นะคะ เป็นการอดทนนะคะ ความรู้สึกของการอดทนหรือว่าการทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง มันต้องใช้เวลานะคะ ใจเย็นนะคะ กับสิ่งต่างๆรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องอะไรก็ตาม ทุกๆสิ่งทุกอย่างใช้ขันติ ใช้ความอดทน ใช้ความใจเย็น ความสงบ ความนิ่ง ให้มันเป็นไปตามกาลเวลา แล้วสิ่งสิ่งนั้นมันจะได้ เกิดผลนะคะ รับผล ในอนาคตอย่างแน่นอนนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ของคนกล่องที่หนึ่งนะคะ ขอบคุณมากเลยสำหรับการติดตามรับชมในเช้าวันนี้นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลยนะคะ ไปก่อนแล้วนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ กับ topic ของเรานะคะ เช้านี้เขารู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะ <laughs> ไพ่คือไพ่เป็นอะไรนะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่สองนะคะ เรามาส่อง energy เช้าๆของเขาวันนี้ดีกว่านะคะ อัศวินไม้เท้าค่ะ ผู้เป็นนักรบนะคะ องอาจมากๆเลย ธาตุไฟนะคะ พร้อมลุยนะคะ กับอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าอยู่นะคะ ไม่ว่าจะยากลำบากแค่ไหน พร้อมสู้ต่อไปนะคะ เขาบอกว่าเขาสู้อยู่นะคะ เขาลุยอยู่ เขามีความอดทนอยู่นะ เขาไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคอะไรนะคะ สี่เหรียญ เขามีคุณอยู่ในหัวใจค่ะ นะคะ เขาคิดถึงคุณ และเขายังคงมีคุณอยู่ในหัวใจมากๆเลยนะคะ พร้อมลุยกับอุปสรรค เพราะว่าการที่มีคุณไว้ในหัวใจมันมีความสุขเหลือเกินนะคะ ยังคงกักความรู้สึกยังหึงหวงนะคะ ยังคอยห่วงใย ยังมีคุณอยู่เต็มๆอยู่ในนี้มากมายจริงๆนะคะ ไม่ยอมไปไหน พร้อมลุยนะคะ คิดถึงคุณ แล้วก็ The World นะคะ คนที่เป็นต่างถิ่นต่างแดน ต่างชาติ ต่างภาษา คนทางไกลนะคะ ระหว่างคุณกับเขามีอุปสรรคแน่นอนละนะคะ เรื่องราวระหว่างคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ การที่อยู่ไกลกันหรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันยัง take action ไม่ได้ เขาอยากที่จะเดินทางมาหาคุณนะคะ อยากที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณกับเขาให้ดำเนินไปสู่การเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ การเดินทางมาเจอกัน เขารู้สึกคิดถึงคุณ และเขามีคุณอยู่ในหัวใจนะคะ เฝ้าหึงหวงคุณอยู่ เฝ้าคอยส่องคอยมองคุณอยู่ไกลๆ ไม่อยากให้คุณไปไหน ไม่อยากยอมให้คุณไปไหนเลย ในใจนะคะ หวงแหนแล้วก็คิดถึงมากๆอยู่ตรงนี้นะคะThe World รอการเปลี่ยนแปลงการกำเนิดเกิดใหม่ในเรื่องของสรรพสิ่งสิ่งต่างๆนะคะ The World นะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่ยอมแพ้อุปสรรคใดๆเลยนะคะ หกเหรียญนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่อบอุ่นแล้วก็จิตใจดีเป็นผู้ใหญ่ หรือว่าจะอาจจะเป็นระดับผู้บริหารก็ได้ผู้นำก็ได้นะคะ เป็นคนมีบริวารหรือว่าคนที่คอยดูแลเยอะนะคะ เป็นผู้ให้ผู้ เอ่อ ให้อย่างไม่หวังผลตอบแทนนะคะ เขาอยากที่จะเข้ามา support ดูแลคุณ นะคะ ให้คุณได้มีแต่ ความสุขนะคะ เหมือนกับว่าเขาอยากที่จะเข้ามาดูแลคุณ support คุณ ช่วยเหลือคุณอะไรประมาณนี้นะคะ คอยช่วยเหลือ คอยดูแลอยู่อยู่นะคะ พลังงานสวยนะคะ เหมือนกับเขาอยากมาหาคุณ แล้วเขาก็อยากมาเป็นผู้ให้กับคุณนะคะ หกดาบ อุปสรรคของคนทางไกล อุปสรรคของการไม่ยอมแพ้ เขาจะอยากที่จะเคียงข้างคุณ เขารู้สึกอยากเคียงข้างคุณไม่ว่าจะลำบากแค่ไหนนะคะ อยู่ไกลแค่ไหน หรือว่ามีอุปสรรคแค่ไหนนะคะ เขาอยากเป็นผู้ที่จะผลักดันอยู่ด้านหลังคุณ พาคุณไปสู่จุดหมาย ปลายทางที่มีแต่ความสุขความสมหวังนะคะ ถึงแม้ตอนนี้ อืม สามเหรียญนะคะ ออกมาเองนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นนักวิศวกร นักออกแบบ นักวางแผน นักพัฒนาก็ได้ค่ะ เป็นนักคิดนะคะ ผู้บริหารผู้นำ เป็นคนคิดเยอะเหมือนกัน วางแผน ทำโน่นทำนี่ การบริหารการจัดการธุรกิจ หรือว่าการที่จะทำอะไรต่างๆ ในชีวิตต้องมีแผน ต้องมีเหตุผล มีระเบียบนะคะ มีเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ และเขาอยากที่จะเดินทางมาหาคุณนะคะ เขาอยากมาปรึกษาหารือกับคุณในเรื่องของอนาคต การวางแผนในเรื่องของอนาคตแบบชีวิตจริงๆนะคะ ที่เราที่จะเดินหน้าต่อไปด้วย ด้วยการเริ่มต้นใหม่เรื่องของความสัมพันธ์ ไม่อยากมีอุปสรรคก็ไม่ยอมแพ้ นะคะ อยากเคียงข้างคุณ เขาอยากมา support คุณ อยากมาปรึกษาหารือพูดคุย อยาก support อยากดูแลนะคะ อยากพัฒนาความสัมพันธ์ การไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ การทำอะไรใหม่ๆนะคะ เขามีความคิดที่จะทำอะไรใหม่ๆ เขาก็เลยอยากปรึกษาหารือกับคุณด้วยนะคะ อยากเข้ามา วางแผนอนาคตกับคุณ ปรึกษาหารือ เพราะว่าเขายังมีคุณอยู่ในหัวใจนะคะ คิดถึงคุณ อยากมาเป็นผู้ดูแล อืม สามถ้วย การแต่งงานนะคะ อยากมาเป็นผู้ดูแลผู้ support แล้วจริงๆนะ อยากปรึกษาหารือของการแต่งงาน สามถ้วย การเฉลิมฉลอง การเดินหน้าไปแบบคู่รักนะคะ การสักทีหนึ่งเห็นไหม สวยงามมากๆ ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรค นะคะ อะไรยังไง ต้องขวนขวาย ต้องหนักแน่นนะคะ ต้อง เอ่อ ทำงานหาเงินหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะคะ เขา รู้สึกคิดถึงคุณ แล้วก็ยังมีคุณอยู่ในหัวใจนะคะ คอยส่อง คอยหึงหวง คอยหวงแหน ความรู้สึกนี้ยังไม่อยากให้ใครไปไหนเลยนะคะ แล้วก็รอการเปลี่ยนแปลง รออะไรสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น การเข้ามา support ดูแล ช่วยเหลือนะคะ เป็นผู้ให้ ระยะทางความห่างไกลอุปสรรคอะไรก็ตามแต่ยังคงเฝ้ารอที่จะปรึกษาหารือนะคะ พูดคุยวางแผนอนาคตด้วยกัน โดยการแต่งงาน การเดินหน้าไปสู่แบบคู่รักกันนะคะ Oracle Card คุณได้ Happiness ค่ะ Joy of Life นะคะ มีความสุขกับชีวิตของเราเองในทุกๆวัน ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างกำลังดำเนินทางไปนะคะ กำลัง เดินหน้าไปทุกวันนะคะ ก้าวไปสู่จังหวะของชีวิตใน ในแต่ละวัน และก็ช่วงเวลาของชีวิตในแต่ละคน เพราะฉะนั้น time frame ช่วงชีวิตจังหวะของคนเราไม่เท่ากันนะคะ บางคนเจอแล้วต้องแยกจากนะคะ รอการ มาสมหวังกัน แต่บางคนยังไม่เจอ บางคนเจอแต่ยังไม่ได้ commitment ได้คุยคุยแล้วก็เงียบไป เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง เราเริ่มต้นกับตัวเราแบบ happy และมีความสุขได้ และคนที่เข้ามาที่ เข้ามาในชีวิตของเรานะคะ ในอนาคตอ่ะ ก็จะเป็นคนที่เข้ามาให้เรามีความสุขมากขึ้น support ความสุข support กายใจเรามากขึ้นนะคะ เดินหน้าไปสู่การแต่งงาน ความสุขสมหวังมากขึ้น ทำอะไรก็ต้องมี แผนการ นะคะ การวางแผนการ ที่เป็นขั้นเป็นตอน step by step นะคะ คู่รักรักแท้คนที่ใช่ของคุณอาจจะเป็นคนที่แตกต่างจากคุณออกไปนะคะ The World นะคะ ไม่ว่าจะแตกต่างในเรื่องของอายุ หน้าที่การงาน หรือว่าต่างชาติต่างภาษาอะไรก็ตามแต่นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือพลังงาน energy ของคนกองที่สองนะคะ รับรู้ไว้เป็นพลังงานที่ดีๆของเช้าวันนี้นะคะ ทุกๆคนเลยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องเลยนะคะ จะอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจ support ให้เสมอนะ ขอบคุณมากๆจากใจ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ กับ topic ของเรานะคะ วันนี้เช้านี้เขารู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่ สามนะคะ มาแล้ว <laughs> มาแล้ว The High Priestess เขารู้สึกว่าคุณลึกลับน่าค้นหามากๆ แล้วก็มีเสน่ห์ดึงดูดมากๆค่ะ เป็นคนสวยดูดีมีเสน่ห์มากๆจริงๆนะคะ แล้วก็ เขารู้สึก รู้สึกสับสนซับซ้อนในตัวตนของคุณมากๆเลยนะคะ คุณหรือเขาอาจจะมีสัมผัสพิเศษด้วยกันทั้งคู่ก็ได้นะคะ หรือว่าคนใดคนหนึ่งก็ได้นะ สื่อแล้วก็สัมผัสถึงกันได้ รู้สึกถึงกันได้แปลกๆนะคะ ในบางครั้งในบางช่วงเวลาที่คุณดาวนะคะ เขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์มากๆนะคะ มีความเป็นส่วนตัว มีโลกของตัวเอง ลึกลับน่าค้นหา นะคะ อยากที่จะมาเข้าใกล้คุณ มี passion มีแรงดึงดูด ปรารถนาในตัวตนของคุณมากๆนะคะ สง่างาม ดูดีมีเสน่ห์ เซ็กซี่เป็นของตัวเองนะ เด็กถือเหรียญ เขาเฝ้ารอคอยโอกาสอยู่นะคะ เฝ้ารอคอยโอกาสบางสิ่งบางอย่างที่เขาจะทำ ที่เขาจะเข้าหาคุณนะ มองดูโอกาสที่จะมาถึง มองวันแล้วก็เวลานะคะ ดูเหรียญเหรียญนี้ว่า เหรียญนี้จะนำพาเขาไปในทิศทางใด ความรู้สึกที่ เขามีต่อคุณยังคงเหมือนเดิมนะคะ เฝ้ารอคอยโอกาส เฝ้ารอคอยการประมวลผลสถานการณ์สิ่งต่างๆนะคะ ว่ามันจะเป็นไปแบบไหน ว่าจะเอายังไงดี ว่าจะทำอย่างไรดี ว่าจะเข้าหาคุณแบบไหนดีนะคะ คนคนนั้นเป็นคนที่ขยันขันแข็งนะคะ ทำงานเก่ง มุ่งมั่นมากๆ มีความอดทนใจเย็น ค่อยเป็นค่อยไปในเรื่องของความสัมพันธ์ หรือว่าค่อยๆดู ค่อยๆเข้าหาคุณนะคะ โดยแบบปะล่อมปะล่อม <laughs> หรือเปล่านะ ตัวตนของคุณ The Empress ค่ะนะคะ จะไม่ให้เขาเห็นคุณค่า แล้วก็เคารพคุณด้วยหัวใจได้อย่างไร เพราะว่าตัวตนของคุณ The Empress เลย เขามองว่าคุณ perfect มากๆในสายตาเขา ดีพร้อมทุกอย่างนะคะ มีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ อยู่ได้ด้วยตัวเอง มีความสุขได้ด้วยตัวเอง แฮปปี้กับชีวิตโสด แล้วก็แฮปปี้กับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะคะในตัวตนของคุณเองนะคะ คุณสามารถพึ่งพาตัวเองได้ เรียนรู้อะไรด้วยตัวเอง พึ่งพาตัวเองเดินทางไปไหนด้วยคนเดียวก็ได้ อยู่ตรงไหนด้วยคนเดียวก็ได้ มีความสุขเป็นของตัวเอง ผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะแยะอย่างมากมายในชีวิตการเจ็บปวดเสียใจ การร้องไห้ หรือว่าอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ นี่นี่คือตัวตนของของคุณ ที่เขารู้สึกชื่นชอบคุณมากๆ และคุณก็เป็น The Empress อยู่ในใจของเขา บางทีคุณเงียบ คุณนิ่ง คุณลึกลับน่าค้นหา คุณมีเสน่ห์ดึงดูดต่อใจเขามากๆนะคะ ดั่งมีมนตรา มนต์ขลังนะคะ พลังงานอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้เขารู้สึกว่าอยากเข้าใกล้คุณนะคะ ค่อยๆเข้าใกล้คุณ ค่อยๆใช้จิตใช้ความคิดความรู้สึกในการเข้าใกล้คุณ แล้วก็รู้สึกถึงคุณนะคะ คอยดูดูคอยส่องส่องคอยมองมองในช่วงจังหวะช่วงเวลา บางทีบางครั้งนะคะ บางสิ่งบางอย่าง สาม อ๋อ สองไม้เท้าค่ะ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนทางไกลก็ได้ ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษา เขาคิดกับคุณไปยังอนาคตนะคะ ไปยังอนาคตกับคุณ เขามีคุณไว้ในอนาคต เขาอยากที่จะวางแผนทำอะไรเกี่ยวกับคุณในอนาคตมากๆเลย แล้วก็จริงจังด้วย The Empress เขารู้ว่าคุณพร้อมแต่งงาน พร้อมมีครอบครัว พร้อมดูแลใครสักคนหนึ่ง และคุณก็พร้อมที่จะดูแลดูแลใครสักคนหนึ่ง คุณใจดีอบอุ่นอ่อนโยน แล้วก็น่ารักมากๆ เพราะฉะนั้นเขาคิดกับคุณในเรื่องของอนาคต การมองขึ้นไปนะคะ การมองออกไปยังอนาคตที่ไกล แล้วก็การวาดฝัน การคิดถึงในเรื่องของอนาคต ที่จะทำยังไงดีที่จะมีคุณไว้ในอนาคตนะคะ แล้วก็มองอนาคตแบบสมบูรณ์แบบนะคะ แบบมีแบบความสุข ความสุขสมหวังนะคะ เจ็ดเหรียญ เป็นการรอคอยเก็บเกี่ยวในเรื่องของอนาคต อัศวินไม้เท้า คนคนนั้นอาจจะเป็นคนธาตุไฟก็ได้ หรือคุณธาตุไฟก็ได้นะคะ เขาไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆเลย เขาพร้อมลุยและเขาพร้อมลุยเต็มที่ ไม่ว่าจะมีเรื่องราวหรือว่าปัญหาอะไรหรือว่าระยะทางไกลอะไรแค่ไหนก็ตามนะคะ ความที่ เขาพร้อมลุยไปต่อ พร้อมมุ่งหน้าไปต่อ อัศวินผู้นี้อดมีความอดทน มีเป็นนักสู้นะคะ สู้มีความอดทน มีความอึด นะคะ แล้วก็มองอนาคตด้วย เป็นคนที่ชัดเจนในตัวเอง เป็นคนที่สู้กับอุปสรรคต่างๆนะคะ มากมายเลยทีเดียวนะ ถ้าเขาเป็นคนที่ขยันทำงาน เป็นผู้นำ เป็นผู้บริหารอะไรก็ตามแต่ เขาจะเป็นคนที่มองการไกล ทัศนคติไกลมากๆนะคะ ทำอะไรมีการวางแผน step by step แล้วก็พร้อมลุย ถ้าสิ่งสิ่งนั้นที่เขาต้องการ สิ่งสิ่งนั้นที่เขารู้สึกว่าใช่ แล้วก็ต้องการเดินหน้าต่อจริงๆ เขาก็จะไปต่อแบบสุดใจนะคะ พร้อมลุยสุดใจเลย แล้วก็ใช้ความพยายามใช้ความอดทนเข้าแลกด้วย เพราะถ้าเขาอยากมีคุณไว้ในชีวิต เขาจะต้องพร้อมลุยทุกอย่าง และ take action ทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้คุณมาครอบครองนะคะ ให้ได้หัวใจคุณมาครอบครองนะ ห้าไม้เท้านะคะ เพราะว่าปัญหาระหว่างคุณกับเขามีการเถียงกัน มีความไม่เข้าใจกันนะคะ เรื่องราวความขัดแย้งกันตลอดเวลา เขารู้สึกซับซ้อนสับสนในตัวเขาเองเหมือนกัน แล้วก็ในตัวคุณเหมือนกันว่าบางที คุณเป็นยังไงนะ คุณยังจำเรื่องราวระหว่างเราที่ทะเลาะกันได้ไหมนะคะ ที่ไม่เข้าใจกันได้หรือเปล่านะคะ ระหว่างคุณกับเขามีปัญหากัน ทำให้รู้สึกห่างกันหรือว่านิ่งกันออกไปนะคะ เขายังคงเฝ้ารอคอยโอกาสที่จะมาถึงนะคะ แล้วก็ยังคงมองแปลอนาคตกับคุณอยู่นะ มาแล้ว Two of Cups ค่ะ Two of Cups เด้งออกมาเองนั่นคือคู่แท้ทางจิตวิญญาณ คู่ Twin Flame ที่เหมือนกันนะคะ คุณกับเขา เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขา เป็นคนที่ใช่เลย เป็นคนที่อยากแต่งงานด้วยค่ะ แล้วก็อยากมีคุณไว้ในชีวิต และเป็นคู่ชีวิตด้วย คุณกับเขามีความเหมือนกันนะคะ อย่างที่บอก แต่มีความแตกต่าง มีสัมผัสพิเศษถึงกันได้ สามารถสื่อหรือว่า ฝันถึงกัน ทวินหาความเพรียกหานะคะ เสน่หา สามารถสื่อสารสัมผัสกันได้ด้วยหัวใจนะคะ รู้สึกถึงกันได้แปลกๆนะคะ คุณกับเขาตกหลุมรักกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเลยทีเดียวนะคะ รู้สึกว่าคุ้นเคยกันมานาน รู้สึกเหมือนกันมากๆ เหมือนกันตั้งแต่จิตใจนะคะ จิตวิญญาณ แต่มีความแตกต่างไม่ว่าจะแตกต่างในเรื่องของอะไรก็ตามนะคะ ภายนอกแตกต่างเรื่องของอายุ เชื้อชาติ วัฒนธรรมนะคะ ทางไกลหรือว่าอะไรก็ได้ แต่คุณจะมีความเหมือนกันมากๆ คุ้นเคยเหมือนเคยเจอกันมาก่อนนะคะ ตกหลุมรักกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ เป็นรักแรกพบเลยทีเดียว เข้ากันได้ดีนะคะ แค่มองหน้ามองตาคุณก็รู้สึกว่าใช่ แค่มองกันรู้สึกถึงกันคุณก็รู้สึกว่าเข้าใจเขา เขาก็เข้าใจคุณมากๆจริงๆ เพราะฉะนั้นเขาอยากที่จะมีคุณไว้ในชีวิต ไม่ว่าปัญหาเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรก็ตามนะคะ เขาคิดว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ และเขาอยากที่จะรอคอยลุยพร้อมไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ปรับความเข้าใจกับคุณนะ imagination การจินตนาการความฝันทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังเริ่มต้นในทุกๆวัน เรามีความฝันเรามีจินตนาการได้ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่ออกมาจากความคิดแล้วก็ความรู้สึกของเรานะคะ เพราะฉะนั้นจินตนาการนะคะ ใช้ความรู้สึกใช้เซนส์สัมผัสของคุณนะคะ โดยที่คุณจะได้รู้สึกบางสิ่งบางอย่างที่มันแปลกๆมีสัญญาณเตือนนะคะ ให้คุณได้รู้บางสิ่งบางอย่างที่มันจะเป็นไปนะคะ เพราะฉะนั้น สวยงามมากๆคนกองที่สามนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่ออกมาจากจิตแล้วก็ใต้สำนึกของเรา เซนส์สัมผัสของคุณเองนะคะ ที่จะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ใช่วันแล้วก็เวลาที่ใช่เท่านั้นนะคะ คนกองที่สามนะ พลังงานไพ่สวยงามมากเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยสำหรับการติดตามรับชมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆในทุกๆวันนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ